สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกมกัน ซึ่งใน obby อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราตายเราจะโดนแบน อือหือ โดนแบนเป็นเวลาหนึ่งนาทีเหรอ โอเค ลองดูก็ได้นะคะ มันก็ไม่เสียหายอะไรนี่นอ พอเข้าเกมมาแล้วใช่ปะ มันก็มี obby ให้เราเล่นไว้ทุกคน เราจะมากระโดดกัน หนึ่งนาทีจะโดนแบนใช่ปะถ้าตาย โอเค เริ่ม
Three, two, one.
เอาไงดี เดินไปแบบนี้แล้วกัน เย้ เฮ้ย มันก็ไม่ได้ยากนะทุกคน เอาล่ะ ทีนี้อันต่อไปก็กระโดดแบบนี้ เออ มันก็เป็นแค่ obby กากๆอะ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 แต่ก็ยังไปได้อยู่นะทุกคน เอาไปต่อ โอเค อันนี้ก็แค่กระโดดปะ มันก็ไม่เห็นยากอะไรเลยนะทุกคน เออเอาละไปต่อ ไปต่อ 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 เรียบร้อย อันนี้ล่ะสิ มันวัดความเสี่ยงแล้วทุกคน เราต้องกระโดดนะ กระโดดแบบว่าแบบนี้ โอเค เออ ได้อยู่อะทุกคน เออ มันก็ง่ายๆนะทุกคน <laughs> เอาไปต่อไปต่อ เฮ้ย อันนี้มันโคตรกาก ไม่มีทางเลยที่อันเนี้ยมันจะทำให้พี่แบบว่าจากแมปนี้ไปนะทุกคนนะอันละกระโดด อื้อ เจ้านายระวังหน่อยเนาะอ้า อ้าอ้า อะไรอะ แบนเป็นเวลาหกสิบวินาที เฮ้ย ไม่ใช่หรอกมั้ง อย่ามาหาเรากัน ไหนดูดิ ออกเกมแล้วก็เข้าใหม่ทุกคน มาดูกันว่าแบบนี้มันจะแบนพี่เหรอ เฮ้ย พี่คือใครจะมาแบนพี่ได้ยังไง บ้าไปแล้ว ไหนลองดูดิ เข้าไป เข้าได้ไหม เฮ้ย โดนแบนจริงว่ะทุก โอเค แป๊บนะทุกคน ขอเวลานอกแป๊บหนึ่ง นี่ เขาถูกสร้างโดยคนนี้ใช่ไหม ไหนขอดูหน้าตาดิ โอเค เราจะต้องเอ่อเข้าไปที่ตรงนี้นะคะ by F L O ตรงนี้นะทุกคนนะ นี่ไง คนนี้ไงทุกคน คนนี้ คนนี้ คนนี้คือคนสร้างใช่ไหม โอเค ขอเจอหน้าแป๊บหนึ่งได้ปะ เออ มีอะไรกับผมหรือเปล่าครับ ทำไมถึงได้จ้องหน้าผมแบบนี้ <laughs> คุณ คุณครับใจเย็นครับคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อน คุณผู้หญิง ฉันขอสาปแช่งนายให้ชีวิตนายเข้าออกเกมอื่นแล้วมันเล่นไม่ได้ นายรู้ไหมว่าฉันต้องทุกข์ทรมานขนาดไหน ในการที่ฉันต้องเข้าแล้วก็ออก เข้าแล้วก็รอ เข้าแล้วก็ออก เข้าแล้วก็รอ เข้าแล้วก็ออกแบบนี้นายรู้ไหมว่ามันทรมานขนาดไหน โอ้ยหยุดเถอะครับ หยุดเถอะครับ นายนั่นแหละ ที่ต้องหยุด อ่ะแล้วเมื่อเราเวลาผ่านไปหกสิบวินาทีแล้วใช่ป่ะทุกคนเราก็เข้าเกมใหม่เว้ยอ่ะดูดิว่าเขาได้เปล่า โอเคยินดีต้อนรับกลับมาฉันหวังว่าคุณจะโชคดีเลิกทำแล้วโอเคเลิกทำแล้วใช่ไหมคะทีนี้เราก็ต้องเล่นต่อไปอย่าให้ตายนะทุกคนมาเริ่ม บอกตรงนี้เลยนะว่าพี่เป็นพะวงมากเลยนะกับคำว่ายินดีต้อนรับกลับมาแล้วก็หวังว่าคุณจะโชคดีอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้เหรอวะทุกคนเราจะโชคดีอย่างที่เขาว่าหรือเปล่าทุกคนคิดว่าพี่จะตายปะทุกคน เอาล่ะเจ้านายอย่ามัวแต่เม้ามอย อ่ะ มา เมื่อกี้นี้เราตายจากอีกก้อนเหลี่ยมๆสีแดงๆนี้ใช่ปะคะเราก็จะไปต่ออืมถ้าเราตั้งใจเล่นเราก็ผ่านไปได้ป่ะทุกคน ไปต่อไปต่อไปต่ออ่ะเอาละเออกระโดดกระโดดกระโดดนั่นแหละดีมากดีมากเรียบร้อยเอาแล้วทุกคนเอาแล้ว คืออีอันเนี้ยสามอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่า เราต้องเลือกไงเราต้องเลือกทุกครั้งเลยว่ามันจะเป็นอันไหนที่มันถูกต้องซึ่งบางทีแล้วว่าเออเราก็ไม่รู้ปะแต่ว่าเราก็มีทางออกนะเจ้านายทางออกยังไงนั่นไงผู้ช่วย มีคนมาว่ะทุกคนเอาละค่ะเราจะตามน้องคนนี้ไปนะคะ เออแสดงว่าเขาเคยผ่านไปแล้วแป๊บนึงนะคะขอคิดแป๊บนึงก่อนโอเคทางนี้ค่ะพี่ พี่ก็ไม่รู้นะคะว่าเขาคือน้อง เอฟ ซี ของเราหรือเปล่านะคะแต่ว่าเขาคือนางฟ้าที่มาช่วยพี่อ้าเกือบตาย เขาคือนางฟ้าที่มาช่วยพี่ในครั้งนี้เลยนะทุกคนนะไปต่อเอ้ยได้อยู่ทุกคนได้อยู่มันก็แบบว่าตะกุกตะกักนิดนึงนะต่อไปอันนี้ก็ง่ายๆนะคะกระโดดกระโดดไปเลยจ้าพี่คะระวังด้วยนะคะ ยังไงต่ออ่ะ อย่าบอกนะว่า <laughs> ต้องรอ อ่ะลองเข้าเกมดีทุกคน โอเค แบนแล้วก็รออีกสามสิบห้าวินาทีกลับมาแล้วทุกคน พี่คะตกใจหมดเลยมาค่ะเราไปกันต่อนะคะทุกคนพี่คะระวังนะคะเล่นให้มันดีๆหน่อยนะคะพี่ต้องมีสตินะคะ เออสติกำลังมาสตังกำลังเกิดแล้วเนี่ยโอ้ยเจ้านายเมื่อกี้เนี้ยพี่ตายใช่ปะแล้วเหมือนกับหัวพี่มันกระเด็นโดนจุด save ไว้ทุกคนมันก็เลยทำให้พี่นะคะผ่านมาแบบงงๆนะคะทุกคนเอาเจ้านายไปต่อเออเออเออรู้ละรู้ละเอาอีกแล้วอันนี้อีกแล้วพี่ไม่ชอบเลยทุกคนอี map อันเนี้ยมันแบบว่าอืมต้องกระโดดแบบอืมยังไงวะเนี่ยเออ เฮ้ยกระโดดที่ใจอยู่ที่ตะตุ่มเลยนะทุกคนนะเอาละเจ้านายไปต่อเออไปต่อไปต่อไปต่อเอานะอ้าอ้า เอ๊ะทุกคนตอนนี้พี่กำลังอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ยหรือว่าพี่ตายไปแล้วไม่ไม่ไม่จะตายได้ยังไงกัน นี่มันอะไรอะดูเหมือนจะเป็นงานศพ งานศพบาอะไรมีกระจัวตัวยักษ์ นี่มันงานศพ งานศพอะไรเออนั่นไง ดูก่อนนะทุกคน นี่มัน เรามาอยู่ผิดงานปะเนี่ยนี่มันงานศพแมลงสาบยักษ์ เอ๊ะที่นี่มันที่ไหนกันน่ะทุกคน ไม่รู้สิเจ้านายทางดูไม่คุ้นเลยนะ มันเหมือนจะเป็นงานศพเลยอะ ว่าแต่ที่นี่เป็นงานศพของใครอะโอ้ใครจะไปรู้อะเข้าไปข้างในกันก่อนเถอะเหมือนฝนกำลังจะตกแล้วเนาะ นั่นมันคุณแม่กับคุณพ่อนี่นะ แม่คะ <laughs> ไม่น่าเลย ลูกรักไม่น่าเลยไม่น่าเลยลูกพ่อ อะไรอะทำไมทุกคนร้องไห้อะแล้วนี่ใครเนี่ยยินดีต้อนรับจ้าเดี๋ยวก่อนแล้วนี่เรามานั่งตรงนี้ได้ยังไงเธอลองคลิกที่ประตูสิเฮ้ยลุกไปไม่ได้คลิกที่ประตู คลิกตรงนี้เหรอใช่คลิกเลยจ้า แล้วเจอกันนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเกิดอะไรขึ้นทุกคนเดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนอะไรกันเนี่ย คลิกเพื่อเปลี่ยนเส้นทางเฮ้ยไม่คลิกเดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ยเอ้ยเฮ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 ้ย เอ้าเดี๋ยวก่อน นี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ยินดีต้อนรับ สู่นรก